สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 ครับผม วันนี้ทางบริษัท MCC Engineering 2011 จำกัด และมิสฮอนสปอร์ตกลางนะครับ เรายังอยู่ที่โรงเรียนปณิธานเด็กดี2นะครับ ที่อยุธยานะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราได้ทำการขัดพื้นแล้วก็ทำการปรับพื้นที่ที่เป็นนูนขึ้นมานะครับที่ปูนอะไรพวกนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ วันนี้งานของเราก็คือเราจะทำการซ่อมรอยจอยนะครับ เรียกว่าปิดรอยจอยนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นงานที่ท้าทายพอสมควร เนื่องจากว่ารอยจอยนี่เราไม่สามารถจะใช้ปูนหรือวัสดุที่มันแข็งได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้วัสดุพวกนี้เนี่ยจะกำหนดการแตกของพื้นคอนกรีตนะครับ ไม่ได้ เราต้องให้จอยมีความยืดหยุ่นนะครับ เราก็เลยคิดค้นตัววัสดุนะครับ เป็นปูนของบริษัทเรานะครับ ที่มีความยืดหยุ่นมีใยนะครับ ซึ่งเวลาจอยเนี่ยมันมีการขยับนี่ก็ขยับตามจอยได้ครับ โดยที่ไม่ทำให้พื้นรอบๆข้างมันแตกนะครับ ตรงนี้ การซ่อมรอยจอยมันต้องเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นไม่งั้นเราไม่สามารถ control รอยแตกนะครับของพื้นได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวัสดุที่ทางบริษัทเราคิดค้นขึ้นมานะครับ มันมีทั้งความยืดหยุ่นแล้วก็มีใยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเราได้นะครับผม บริษัท MCC Engineering 2011 จำกัดนะครับ ทางเรานะครับ รับสร้างนะครับ ปรับปรุงซ่อมแซม แล้วก็ยังรับทำงานทาสีตีเส้นพื้นสนาม กีฬาไม่ว่า indoor หรือ outdoor นะครับผม รวมถึงระบบไฟ ระบบรั้ว ระบบตาข่ายนะครับ ทางเรายินดีรับทำในราคาย่อมเยานะครับ ตามคอร์สของลูกค้านะครับ ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะครับ เราก็ยินดีนะครับผม เป็นลูกค้ากันนานๆนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่ 080 297 5850 นะครับ ผมช่างนบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรี ต้องขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ